มามาวันนี้ครับเอ่อวัตถุประสงค์ที่มาเนี่ยให้ให้กำลังใจยังไงครับ
วัตถุประสงค์ที่มาวันนี้ ก็เนื่องจาก เขาเรียกว่า กลุ่มสตรีนะครับสตรี ภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด ซึ่งนำโดยท่านอาจารย์พันวดีตันติสลินนะครับ ต้องการมาให้กำลังใจท่านอดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัวเพื่อให้ต่อสู้ต่อไป เพราะอะไรครับทำไมต้องเป็นกลุ่มสตรีก่อนกลุ่มสตรีนี่ก็เป็นคนเสื้อแดงทั้งนั้นแหละครับ แต่เสื้อแดงนี่มันมีหลายกลุ่มหลายก้อนแล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ปัจจุบันนี้ ผู้หญิงเนี่ยเก่งกว่าผู้ชายนะครับ มีนายกผู้หญิงตั้งสองคนแล้ว ซึ่งก็มีผลงานดีด้วยนะครับแต่ก็อยู่ในตระกูลชินวัตรเพราะฉะนั้น เมื่อถูกกระทำกลุ่มสตรีนี่ก็ต้องการมาให้กำลังใจเพราะว่าถ้าคนดีๆเนี่ยถูกรังแกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอใครจะทนได้ แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งโดยความอยุติธรรมสองมาตรฐานเนี่ยคุณก็ทนไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกลุ่มสตรีที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญยืนหยัดเนี่ย มาตลอดตั้งแต่หลังรัฐประหารเขาก็อยากจะออกมาทำกิจกรรมไม่ได้ต้องการจะดังอะไรนะครับต้องการมาให้กำลังใจคนดีมีฝีมือต่อสู้กับอำนาจนอกระบบนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะปัจจุบันนี้มีข่าว ที่ไม่ดีเยอะแยะเช่น เขากระโดงใช่ไหมก็จะเปลี่ยนไปสวหัวสี หัวสวสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูเราทนได้ไหมล่ะครับถ้าเอาคนดีขึ้นมาปกครองบ้านเมืองมันดีแต่ถ้าคนที่มันขาดจริยธรรมอย่างเงี้ยมันไหวไหมล่ะครับ เนี่ยเป็นสาเหตุว่าถ้าเราไม่ปกป้องคนดีแล้ว เราจะหาคนดีที่ไหนมาช่วยประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ครับทางด้านอาการที่หมอเรียกร้องที่พูดอยู่ข้างบนเนี่ยครับบนปราศัยอยู่ข้างบนคุณหมอเรียกร้องยังไงครับว่าอ่าคุณทักษิณควรจะ อภัยโทษหรือยังไงครับ
เราไม่มีคำเรียกร้องครับเพราะว่าท่านทักษิณได้ตัดสินโดยตัวเองอย่างกล้าหาญไม่ได้กระทำผิดไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่ทำประโยชน์ให้ประเทศอย่างมากมายเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วถูกกลั่นแกล้งเอาละท่านก็อยากกลับมาบ้านเหมือนกันสิบหกปีสิบเจ็ดปีที่อยู่เมืองนอกกลับมาก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีเสร็จแล้วก็ถูกยังถูกกลั่นแกล้งอีกว่าที่ไปจำคุกอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ถูกยังไม่ได้จำยังไม่โทษหนักผมก็แย้งว่า ต้องไปถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจอย่างคุณหมอเชิดชัยนี่ครับสิศาลจะได้เข้าใจว่าโรคหัวใจโรคปอดเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มโรคฉุกเฉินพร้อมที่จะเสียชีวิตได้ทันทีนี่แหละครับเพราะนั้นเราไม่มีเงื่อนไขเรามีแต่ให้กำลังใจว่าท่านต้องอยู่ ให้เป็น เขาเรียกว่า ผู้นำทางจิตวิญญาณประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยทำให้ประชาธิปไตยกินได้ ผมยกตัวอย่างเช่นทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ส่ง คน ลูกหลานไปเรียนเมืองนอก ให้ทุนการศึกษา ยังไม่พอคลิปครับปราบยาเสพติด
สามสิบบาท
แล้วก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคซึ่งเป็นประโยชน์มาก คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้แต่เมื่อคุณป่วยญาติคุณป่วยคุณก็จะได้รู้ว่าสามสิบบาทเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนโยบายที่สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่มีไม่มีเงื่อนไขนะครับมาให้กำลังใจกัน เอาจะให้อาจารย์พันวดีนี่พูดเลยครับในฐานะผู้หญิงนะครับ
ในฐานะที่ดิฉันเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายสตรี ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน จริงๆแล้วเนี่ยเราต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง นะคะ แล้วเราต่อสู้กันมาเรื่อยๆ จน สองห้าห้าสี่ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นนายก แล้วท่านมีนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เราจึงได้เป็นตัวตนแล้วก็เป็นกรรมการในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แล้วลงช่วยเป็นหลัก ทำโครงการทำอะไรในทุกพื้นที่ของบทบาทสตรี วันนี้เราเห็นความไม่ถูกต้องที่ท่านนายกทักษิณ ท่านคุณหญิงพจมานและครอบครัวถูกกระทำในฐานะที่หัวอกผู้หญิงด้วยกัน เราก็มาให้กำลังใจ ให้กำลังใจท่านนายกทักษิณคุณหญิงพจมาน นายกยิ่งลักษณ์นายกแพทองธารให้อดทนเข้มแข็งแล้วสู้ต่อไป พวกเราจะไม่ทิ้งกัน แล้วพวกเราจะเป็นนักรบในสนามเลือกตั้งทุกพื้นที่ ทั้งในภาคอีสานและทั่วประเทศ เราจะเอาชนะคืนมาให้กับท่านทักษิณ มาให้กับเพื่อไทย วันนี้เรามีพวงมาลัย มา หนึ่งพวง เป็นพวงมาลัยมะลิ ที่บ่งบอกถึงด้วยความรัก ความเคารพ ความศรัทธา ที่ท่านมีความกล้าหาญอดทน เอาตัวเข้าไปสู้ เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยของประเทศไทยนะคะ
พวงที่สอง
พวงที่สองนะคะ จะเป็นตัวแทน น้ำใจ ของสตรี และผู้รักประชาธิปไตยในภาคอีสานเหนือ นะคะ นี่คืออีสานเหนือนะคะ อีกพวงหนึ่ง เป็นน้ำใจของกลุ่มสตรี ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานและผู้รักประชาธิปไตยของ อีสานใต้ นะคะ อีกพวงหนึ่ง ในฐานะที่พวกเราเป็นสตรี หัวอกของภรรยาที่ถูกที่เขากลั่นแกล้งให้สามีติดคุก เราให้กำลังใจคุณหญิงพจมาน ขอให้ ทั้ง ครอบครัวสู้ๆนะคะ พวกเราจะเป็น พลังในพื้นที่เป็นนักรบในสนามทุกสนามค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
เราจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปพรรคเพื่อไทย
ขอบคุณ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่าน
รักทักษิณ
ขอบคุณ
เรารักทักษิณเรารักทักษิณ
ขอบคุณ
เรารักทักษิณเรารักทักษิณ
เรารักทักษิณ